โอ้
ไปไหนนี่
เจ๋วมากเลยลูกพี่
ไปไหน
ครับผม
โซดา
มาเติมน้ำมัน
อ๋อ
เครื่องอะไรครับพี่นี่
เก่ง
รถเก๋ง
รถเก๋งเลย
รุ่นไหน
คอนเต้ญี่ปุ่น
ซูซูกิป่ะ
คอนเต้ญี่ปุ่นนะ
อ๋อซูซูกิ
มิ
โอ้ ฮะ
นิตัวแรกๆเลย
นะ
มินิญี่ปุ่นตัวแรกๆอ่ะ
เป็นไรเบนซินป่ะ
เบนซิน คาบูฟิโน่
อ๋อคาบูป่ะเนี่ย คาบูอะไรนะ
ฟิโน่
คาบูมอไซค์นะ ฟีโน่นะ ยี่ <laughs> แน่นอนเถอะ
คาบูฟิโน่เดิมๆเลย
โอ้ สวัสดีนะครับอยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ โอ้ โอ้แจ๋วแจ๋ว <laughs> ทำเองบ่
ทำเองครับผม
ทำเองทุกอย่างเลยนะ
ทำเอง
โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้โห แล้วอันเนี้ยอ๋ออันนี้ก็สร้างขึ้นเองใช่ไหม
ทำเองเลย
อ๋อ
ทุกอย่าง
ตัวนี้ก็เป็นเหล็ก สร้างเองนะ
ตัวซี่อะไรแข็งอ่ะ
อืม โอ้
แม็กก็ที
ใส่แม็กด้วย
หลังทีหน้าทีซี
<laughs> อืม แต่คาบูเลยเป็นคาบูมอไซค์เลยนะ
ฟีโน่
ฟีโน่
แท้ๆเลยฟีโน่
โอ้โห แจ๋วแจ๋ว คิดได้ยังไงเนี่ย คิดได้ยังไงเนี่ย
มีไอดอล
อันนี้อะไรล่ะเนี่ย
ถังน้ำมัน
ถังน้ำมัน อ๋อ วิ่งได้เท่าไหร่
วิ่งที่วิ่งล่าสุดนะ
ที่เคยวิ่งดูอะ
เคยวิ่งดูประมาณ105
105
X ไอ อะไรนะ M Slash มันวิ่ง104อ่ะ
นะอันนี้เซงอิมสเลสไป
นี่ไอเซ M Slash ก็
แล้วเอาอยู่ไหมนี่
ประมาณ105
นิ่งไหมตอนวิ่งแรงๆอ่ะ
นิ่ง
นิ่งอยู่ปะ
แต่ยังมีรถสวนนะ
อ้าวเหรอ
มีรถสวนนี่คือมีโอกาส
อ๋อ
แต่มันก็วิ่งสบายนะ
ครับ ตัวนี้เครื่องกี่แรงนะ
800ไม่แน่ใจว่า1,000หรือ800ไม่แน่ใจ
อ๋อ โอ้โห กี่สูบครับเนี่ย
ซื้อมานานแล้วอ่ะ
3 สูบ
ซื้อมา15 ปีแล้ว
ที่อยู่กับไอ้รถนั้นหรือเปล่าไอ้รถสีแดงๆนั่นนะอ๋อ
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว อันนี้ก็ถังน้ำมันใช่ไหม
ใช่
เป็นเบนซินเนาะ
เบนซิน
เบนซินครับ นี่ก็หม้อน้ำ
นั่นแหละ
โอ้ทำเองทุกอย่างครับไม่ธรรมดา
เนี่ยเสียงอ่ะ
<laughs> ไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวจะไปพาเมียไปเปิดร้านเปิดอู่
บอกหมดเท่าไหร่นี่คันนี้
นะฮะ
หมดเท่าไหร่
ซื้อรถเก๋งมามัน48,000อ่ะ
อ๋อตอนซื้อรถเก๋งมา
แล้วก็โอนอีก 2,500แล้วก็ซื้อเหล็กพวกนี้
อ๋อ
ก็ประมาณหมื่นกว่า20,000ล้อแม็ก
ถ้าไม่รวมรถเก๋งอะเราคิดแต่ค่าเครื่องเนี่ยค่าเครื่องกับ
20,000 20,000 20,000นิดๆ
ประมาณ 20,000 20,000นิดๆรวมทั้งหมดใช่ไหม
เฉพาะไม่รวมเครื่องนะไม่รวมรถเก๋งนะ
อ๋อ อ๋อนั่นแหละเฉพาะเครื่องกับคัสซีแล้วก็พวกไอ้เนี้ย
เฉพาะเครื่องใช่ไหม
ครับเครื่องนี้แล้วก็พวกเนี่ยชุดเนี้ยคันเนี้ย
ไม่เราซื้อมาเป็นคันเนี่ยเราซื้อมาแล้วเล่มโอนนะ
อ๋อ อ๋อแต่รถเก๋งไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช่
ก็เลยตัดมาใส่คันนี้
ซื้อรถเก๋งมา
ครับ
โอน
อืม
ให้เสร็จแล้วก็มาตัดทำเลย
อ๋อแจ๋วแจ๋ว
ง่ายๆ ก็ไอป้องกันในเวลาโดนจับนะ
โอ้โห ครับ
ถ้าโดนจับปุ๊บเรามีเล่ม
เอาเรามีเล่มอยู่เนาะเออ
มีเล่มอันนี้ก็มีเล่มนะ
คันนี้ก็มีเล่ม
มีเล่ม
โอ้โห ไม่ธรรมดานะ
อันนี้เล่มชื่อเรา
อ๋อนี่นะแล้วตัวนี้มันเป็นของอะไรเนี่ย
มอไซค์125
อะไรนะ
เวฟ125
เวฟ125อ๋อ อ๋อแต่มาแปลงตัวนี้เอา <laughs>
ถอดหมวกด้วยเนี่ย
รถเท่ครับ
<laughs>
ช่างเปิ้ลช่างเปิ้ล
ไม่มันมีที่อื่นก็ทำอยู่แต่มันเป็นเครื่อง
เหรอ
UZ ไง
อันนี้ไปดูมาจากไหนอะ
เห็นพวก พี่ๆกระบี่ไรเดอร์เขาทำนะ
อ๋อ
ไอเราก็เลยชอบก็เลย
ครับ
แต่เราใช้เครื่องยนต์เล็ก
อืมอ๋อเขาใช้
แต่พี่ๆเขาใช้เครื่องยนต์ใหญ่
อ๋อใหญ่กว่านี้บอก
เป็นไอพวก UZ น่ะเป็น
UZ
JZ UZ น่ะ เครื่องวางข้างหน้าเครื่องใหญ่ๆอ่ะนะ
อืม ครับ
แต่ของเราชอบสไตล์ไอเรียกนะอเมริกันนะ
อืมโอ้เท่นะ
ไอ เครื่องวางหลังอ่ะเครื่องไอ รถเต่าอ่ะนะ
คันเดียวในกระสังนะนี่ใช่ไหม กระสังยังไม่มีคนทำเนาะ
คันเดียว ใน ก็
แต่ขี่ได้คนเดียวนะนี่
ข
<laughs>
องตลาดควายก็มีของนกไรเดอร์
อ๋อบุรีรัมย์นี่นะ
นกไรเดอร์ตลาดควายเขามีคันหนึ่ง
อืม
วีรัมย์น่าจะมีแค่ไม่กี่คันหรอก
เคยไปออกงานไหนไหมเนี่ยเคยไปงาน
ก็ไป นั่นไงไอ้วีรัมย์ไอ้อะไรนะไอ้สวนนกอ่ะ
อืม
ไอ้สปริงเกอร์ไทยแลนด์แล้วก็ไป
อ๋อ
ที่อะไรตีเล็กสายมันเขาไปถ่ายงานไฟไหม้ไอ้ห้วยราช
อ๋อก็ไปด้วยใช่ไหม
อ่ะก็ไปก็ติดกับเขาเหมือนกัน
โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาแล้วเกียร์ล่ะลืมถามเกียร์เลยเนี่ย แล้วมันมีเกียร์อะไรบ้างครับ
เกียร์รถเก๋งทั่วไป
เหรอ
1 2 3
อ๋อนี่ใช่ไหมเกียร์เนี่ยนะ
ใช่ ไม่อัน
อ๋อ
นี้คือสายคลัตช์ อันนี้เป็นสายเบรก นูโว
อ๋อนี่ถ้า
อ่า
จะใส่เกียร์ก็ต้องเหยียบอ๋อมีเหยียบคลัตช์
ใช่ อืม อืมแล้วก็นี่เกียร์ปกติ
เหมือนรถยนต์เลยนะ
เกียร์ เหมือนปกติเลยรถเก๋งทั่วไป
แล้วถอยล่ะถอยได้ไหม
ถอยได้ก็เนี่ยเกียร์ R
ไอ้ยะ
ถอยปกติ
เหรอ อ๋อวันนี้ก็เป็นหัวเกียร์ของเนาะมากับ
มากับรถเลย
เครื่อง เออ
ก็คือเอารถมาทั้งคัน
โอ้ ครับ
ซื้อมาทั้งคัน
อืม
แล้วก็ตัดเลย
ไหนลองขับดูตรงนี้หน่อยนิดนึง โอ้สตาร์ทติดง่ายมากเลย โอ้นี่ครับใส่เกียร์ อ๋อแล้วก็ปล่อยคลัตช์เหมือนรถเก๋งเลยเนาะ ถ้าถอยล่ะถ้าถอยล่ะ เอาไหนเบรกอะ เอาเบรกหน้าอย่างเดียวอ๋อไม่มีเบรกหลังอะ
เบรกหลังน็อตมันสั้น ทีนี้มันใส่จานเบรกไม่ได้หาซื้ออยู่มันหาซื้อยาก
อ๋อ ยังไม่ได้ทำเนาะ
หาซื้อยาก
ไหนถอยถอยอะ ไหนเกียร์ ไหนถอยอะ
นี่
ไหนถอยให้ดูหน่อยถอยได้ไหมนี่
ตัวเนี่ยดันเนี่ย
แล้วมันถอยได้ไหม
มันสั้นก็เลยใส่ยากหน่อย
อ๋อ เย้ว่าเท่เท่ โอ้
ประมาณนี้ประมาณนี้
แจ๋ว รับทำไหมครับนี่
มีคนมาสั่งทำนะ
นะ
แต่บอกเขาทำไม่เป็น
เอา <laughs>
มันทำเป็นเฉพาะคันไง
อ๋อ
ที่อยากทำเพราะว่า ไอ้รถซื้อเรามีแล้ว
ครับครับ
รถซื้อเรามีอยู่2 คันแต่ว่ารถสร้างเราไม่มี
อืม อ๋อ
ก็ไอ้สูบวีนั่นไงเป็นนี่อ่ะ
บอก
สูบวีที่จอดอยู่บ้านอ่ะ
อืม
กับไอ้ Z600อ่ะ ZZR 600
ไม่แล้วถ้าเขาอยากได้จะสั่งให้ทำนี่ ทำได้ไหม ทำไหม
ไม่
ไม่
มันยากมันตั้งศูนย์อะไรมันยากก็เลย
อ๋อ
ป้องกันความผิดพลาดเลยไม่รับทำดีกว่าทำเฉพาะที่เรา
ครับ อืม ของเราเออ
ชอบที่เราวิ่งเองดีกว่า
ครับโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
คือถ้ามีกลุ่มไปไหนกันก็ไปหมดอ่ะ
ไป
ไปได้หมด
ประหยัดน้ำมันไหมครับ
ครับแล้วก็ ประหยัดไหมคาบูมิโออ่ะประหยัดสุดๆ
<laughs> โอ้เป็นคาบู
มิโอแท้ๆเลย
ยามาฮ่า <coughs> นะฟีโน่
ใช่ ใช่
อ๋อมีโอกับฟีโน่ก็เดียวกันเลยเนาะ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
อ่า
แล้วก็ระบบไฟชาร์จก็ปกติเลย
โอ้แจ๋วแจ๋ว
ก็รถเก๋งอ่ะต่อตรงๆเลยแล้วก็ไฟแยก
ชาร์จไฟก็ปกติ
เข้าสวิตช์ต่างหาก
อืม อ๋อไฟหน้าไฟท้าย
ใช่
โอ้
เขาเรียกงานพวกงานดิบ
งานดิบ
เออ
ก็เราก็ไม่ได้ไปไหนไกลเนาะส่วนมากขับแต่แถวบ้านใช่ไหมเคยไปไกลสุดนี่ที่ไหนครับ
ประมาณ ไปสุดก็ อะไรห้วยแถลง
ห้วยแถลง
ไปงานไปอะไรของเขา
อ๋อโอ้โหไม่ธรรมดานะ
เขตโคราชก็ไปเรื่อยๆไป บางทีก็มีรูปมีอยู่นะแต่ว่ามันอยู่ในโทรศัพท์
ครับ เหรอ อ่า
ไป ก็ได้มีเพื่อนฝูง เขา ทักมาก็ไป
ไป
ก็คือตอนนี้มันวิ่งได้หมดเลย
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าไปกลุ่มเยอะๆพี่ๆตำรวจเขาไม่ค่อยจะ
อ๋อ
อะไรมากมายเนาะ
อ่า
ต้องกลุ่มเยอะๆหน่อย
โอ้ เข้าใจทำครับ
สายทำบุญสายทำบุญ
เข้าใจทำมากเลย สุดยอดสุดยอด ตัวนี้ก็ขอบ10เท่าไหร่ใน17บ่
ตัวนี้17
อืม
แม็ก TE
ที
ตัวเก่านะ
อ่า ถ้า <coughs> ใส่18ได้ไหมติดไหมนี่
ได้มันเนี่ยมันเผื่อไว้ได้อยู่
อ๋อ
ก็ตัวนี้ก็ยกขึ้นได้
ครับ
ยกได้หมด
อืม
อนาคตน่าจะใส่ยางใหญ่
อ๋อยางใหญ่
มีทุนก่อน
<laughs>
<laughs> มีทุนใส่ยางใหญ่
อืมนี่ก็ฝากเพลาไว้นี่เลยนะนี่
ก็เกณฑ์ตรงๆเลย
ครับ
เยื้องเกียร์ง่ายๆเลย
อืม
เยื้องเกียร์ก็ เกียร์มันมาอย่างนี้นะ
ครับ
ก็เชื่อมติด
อ๋อ
เยื้องมาข้างหน้าจบ
เออ
หมุนปกติเลย
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้สุดยอดนะ นี่แหละฝีมือคนไทยไม่ธรรมดาครับพี่น้อง <laughs>
ชอบ
ชอบครับถ้าใจไม่รักก็ทำไม่ได้นะ
ใจไม่รักทำไม่ได้
<laughs>
โครงไม่ใช่ว่าทำได้เลยนะ
อืม
ทำแล้วก็วิ่งดู
ครับ
มันไม่ได้ศูนย์ตัดทำใหม่
ตัดทำไมอ๋อกว่าจะได้ตอนแต่ตอนนี้ได้ศูนย์หมดแล้ว
นั่งใส่ศูนย์หมดแล้วเฉพาะเหล็กไอ้เนี่ยเส้นละ1,000
อืม
กว่าบาทเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
หมดไปเกือบ
ไอเป็นเนี่ย
10 เส้นเนาะ7-8 เส้นอะ
เหล็กตัวยูนี่นะ
ทำผิดจะตัด
อ๋อ
ทิ้งทำใหม่
<laughs> กว่าจะได้รูปทรงที่ต้องการก็เนาะ แต่ตัวนี้ก็นิ่งแล้ว ขับสบายแล้ว
ครับสบายแล้ว
ถ้าทำเป็นสี่ล้อดีไหม
4 โลดีไหมมันชอบ3 โล
อ๋อมันคนละ
ใจเราไป
อันนี้มันคลาสสิกกว่าเนาะ
ใช่
สามล้ออ่ะ
คือถ้าขับ4 ล้อก็ซื้อรถเก๋งไปเลย
อ่า <laughs> ใช่ใช่
แต่3 ล้อมัน
มันดูไปแล้วมัน
คือ อนาคตจะทำเป็นเครื่องอยู่ข้างหน้าเลย
โอ้ใส่เครื่องข้างหน้าบ่
คือ จะทำอีกคันหนึ่งนะ
อ๋อจะเอาเครื่องไว้ข้างหน้าสามล้อนะ
จะทำอีก3 ล้อแต่ว่าวางเครื่องข้างหน้า แต่ว่าต้องรออีกสักพัก
อ๋อ
ใหญ่ๆ
นั่งได้กี่คนเนี่ยคนเดียวเลยนี่
คนเดียว ทำไม่ให้เมียซ้อน
<laughs> โอ้เมียตีหัวแน่นอนเลย
ก็คือถ้าเมียจะไปด้วย ถ้าเมียจะไปด้วยอ่ะ ก็คือให้ขับรถเก๋งตาม
อ๋อให้ขับรถตาม
ขับรถเก๋งตาม
ครับเพื่อเรามีปัญหาอะไรก็ช่วยได้
ก็คือถ้าเขาอยากไปด้วยขับรถเก๋งตามเลย
ครับ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แต่เรามันชอบอย่างนี้เนาะ
ครับผม อ่ะโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
โอเค ครับผม ไปละ
<laughs> ครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูตอน ขับไปครับผม แจ๋ว โอ้ แจ๋วเลย อ๋อแต่แบบนี้เขาไม่มีแหนบเนาะโอ้ยอะไรนะโชกอะ ข้างหลังอะ โอ้โอ้ <laughs> ไปได้เร็วเหมือนกันนะ อ่ะขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย